ป๊าป๊ามาแล้วลูกเลิฟ
ตายตายเดี๋ยวผมจุ๊บ
ลูกเลิฟมาดิ
เด้งเด้ง
เลิฟป๊าป๊าดิ
เอาแล้วเอาแล้วจะยังไงจะยังไงดีจะยังไง
ป๊าป๊าสั่งสอน
วิ่ง
ลูกเลิฟแป๊บนึงแป๊บนึงเบรกก่อนแป๊บนึงลูกเลิฟอย่าทำป๊าป๊าอย่า
นี่มันลูกเนรคุณข้าพ่อนี่นะ
แทงป๊าป๊าเป็นกบเลยอ่ะ
เออเยี่ยเพื่อนเขาก็แบ่งเท่ากันเลยสัตว์
ว่าเขาก็ใช้กันไม่หมดมึงใช้หมดเกลี้ยงตลอดเลยอ่ะ
กูใช้ที่ชุบอ่ะกูที่ชุบอ่ะ
ไอ้ไอ้จุกมีปัญหาอีกแล้วไอ้เหี้ยเหม็น
คนเดียวเลย
มีอีกแล้วมีทุก airdrop ไอ้เหี้ยเนี่ย
มึง
ที่ชุบอันเดียวเองอ่ะก็ที่ชุบอันเดียวเองอ่ะที่ชุบอันเดียวเองอ่ะ
พี่ก็ได้
ที่ชุบเหี้ยอะไรเมื่อกี้มึงบอกขอเกาะเมื่อกี้มึงขอเกาะ
มึงขอไปเราไม่ใช่
แล้วเกาะไม่เอาแล้ว
จากไปเราไม่ใช่หรอที่ชูป้า
อันเดียวอ่ะ ก็แจกกูก็ใช้หมดไง airdrop รอบก่อนอ่ะไอ้เหี้ยไม่กูใช้เลยไง
ก็ไปเก็บรถไอ้เหี้ยเก็บรถ
แล้วมันไม่ใช่เกาะตัวเองอ่ะส่วนตัว
แม่กูขอที่ชุบไม่ได้ขอเกาะ
มันไม่มี
แล้วนั่นแหละทำไมไม่ใช้อ่ะ
ไอสัตว์ก่อนหน้านี้มึงขอก่อนนะ
โอ้เมื่อกี้มันขอเกาะอยู่
โอ้ยเย้
ตอแหลไอ้เหี้ยตอแหล
คุณพิงเอาอีกแล้วนะคุณพิงเอาอีกแล้วนะคุณพิงจะเปิด
คอนลงโลก
ใช้จุกแล้วนะ
ปากแม่งบอกขอเกาะบอกไม่ได้ขอ
คุณพิงเสียใจ
จานจานจาน
แอนตี้การชุบกูนะแอนตี้การชุบกูนะ
ส่วนตัวจัด
แอนตี้
โอเค
มาเอาแล้วมาเอาแล้ว
แซงแหละแซงแหละ
ไหวชิวมาเอาเย่มาเอาเย่มาเอา
แซงอะไรอ่ะแซง
เจ็ดเดียวเราไฟเลยชมพูเลย
ไม่ยังเอาไม่ได้เพราะว่าเขาบอกให้รอเวลาหมดค่อยตีกัน
ใช่หรอกฎใหม่
ใช่ใช่ใช่กฎใหม่
ไอเหลือ39ใช่ป่ะ38โอเค
เนี่ยเดี๋ยวรอเวลาใส่เลยเราใส่ซากุระเลย
ใช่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 เดี๋ยวขึ้นเอาซากุระเลยไม่มีก็มีอยู่ไปเล่นเลยไปเล่นเลย
โอเคครับ
ไม่ยืนข้างๆกันไม่ได้หรอ
ไอ้เหี้ยแบ่งของก็แบ่งเท่ากันทำไมคนหนึ่งไม่หมดอ่ะเหี้ยจุก
ไอจุกว่าอะไรนะ
แ
พิง
แจ็คพอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อนแจ็คพอแล้วเพื่อน
ไอจุกบอกว่ากูพิงก็ดีแค่ไหนอยุธยาแล้วออกนอกอยุธยาแล้วกลายเป็นกุ้งเผาอ่ะ ตอนเนี้ย
ก็ไม่ดีแต่ในมือจาแล้วไม่ได้ก่อมาข้างนอกหรอกมั้ง
เก่งแต่ในอยุธยา
เก่งในสายสองด้วยเก่งในสายสองด้วย
ไม่ได้เข้ากรุงเทพหรอกไม่ได้มากรุงเทพหรอก
เฮ้ยพิงบอกส่งรูแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไม่ได้มากรุงเทพหรอก
ไม่มาถึงที่แล้วด้วยขับ
กลัวจัดอ่ะกลัว
ขับ
ส่งมาดิส่งมาดิ
มึงแน่ไอ้เหี้ย
ขับนี่สัตว์มาสีดำตึงๆอ่ะเดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูโดนอีก
กูโดน
มาดิหลับมวยอ่ะมาดิ
ยัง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 
มวยอ่ะ
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
อ่ะซากุระเลยไป JK เอาซากุระ
ไม่ต่างกันไม่ต่างกันไปไป
เริ่มเลยพี่ยิงให้
ไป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 
วิวเปิดกองฉัน
แม่เสาร์อาทิตย์เสือกอีกไอ้เหี้ย
เสาร์ที่ไม่เสาร์ที่เรา7เยีย
มันไม่ยิงพี่
อ๋อ
อ้าวมันก็ใกล้คุณจนไม่ทันระวังกันเนี่ยนะคุณทำงานประจำอ่ะ
สวยปัดปืนตายหนึ่งโอ้ยเหี้ยพวกเราตายยึดใครอยู่นะ แจ็คยิงอยู่ใช่ปะ
ใช่พี่ ผมยิงไม้นะผมเอาแต่ไม้นะ
พี่ยิงปืนมันอยู่
ผมเอาแต่ไม้ผมเอาแต่ไม้มัน
ไม่มีใครเตือนพวกเราเลยเหรอวะไว้ชุบเพื่อนอ่ะ ยิงพี่เปาแล้ว มันชุบ เป็นซากุระนานจังวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเสาร์อาทิตย์เขาชุบกันแล้วนะเฮ้ยบอกเพื่อนไปเอาเสาร์อาทิตย์ต่อก็ได้
ได้ผมสั่งเอง
แจ็คไปสั่งหน่อย มีคนขึ้นมาเหรอวะรู้สึกเหมือน มันได้ยินเสียงคนขึ้นมาเลย ใครมี ยิงขยันยิงด้วย นี่ชนะแล้วมั้งไม่ต้อง
โลโลโลข้าวจะหมดข้าวจะหมด
ต่อแถวต่อแถวเลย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 ต่อแถว
ยังไม่ตายหมดเลยยังไม่ตายหมดเลย
ต่อแถวเลย
ขอเล่นหน่อย แม่ยาหยีของพี่มานี่มา แม่ยาหยีของพี่มานี่มา
ไปไหนแม่ยาหยี
แม่ยาหยีของพี่
แม่ยาหยีตาย
ลบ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  เบะสวย
มานี่เป็นลูกเลิฟลูกเลิฟของป๊าป๊ามานี่ป๊าป๊ามาแล้วลูกเลิฟ
ตายตายเลยผม
ลูกเลิฟมานี่
เด้งเด้ง
ลูกเลิฟป๊าป๊านี่ มานี่ ลูกเลิฟ
ไม่เก่งไม่ได้เก่ง
เฮ้ยขอดวลหนึ่งหนึ่งกับลูกเลิฟหน่อยดิเฮ้ยขอดวลหนึ่งหนึ่งกับลูกเลิฟก่อนเฮ้ยขอปล่อยปล่อยปล่อยจะดวลหนึ่งกับลูกเลิฟ
เอา
ลูกเลิฟไปไหนแล้วอ่ะลูกเลิฟ
นี่ตีนี่ตี
ขึ้นไปเลยขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยอย่าพี่ขอเดินหนึ่งลูกเลิฟลูกเลิฟ
โอเคพี่โอเคโอเคโอเค
ลูกเลิฟป้าดิ ลูกเลิฟหรือมาดูกับป้าป้าดิป้าป้าดิเฮ้ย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 
เสียพี่เสียพี่ตีเสียจริงพี่เสีย
โดนกูละ
เฮ้ย
เขาเอากูด้วยตีเดีย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วจะยังไงจะยังไงดีจะยังไงจะยังไงวิ่ง
เฮ้ยจะ
ดู
เอาเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยพาไปตอง
เอาโดนเสียบหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงไปหนึ่งทีลงไปหนึ่งทีแทงอีกหนึ่งเอาเชิงครับเชิงครับเอาแน่มี
วง
เอาโดนเหมือนกันครับ
อย่าเฮ้ย
เอาตายตายโอ้โหไม่ตายกระโดดได้ปั๊มปั๊มเกาะปั๊มเกาะ
เอ๊ลูกเลิฟ
กดหมดแล้วครับกดอะไรที่กดได้หมดกดทุกอย่างกดทุกอย่าง
เฮ้ย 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 เฮ้ยลูกเลิฟแป๊บนึงแป๊บนึงเบรกก่อนแป๊บนึงลูกเลิฟป๊าป๊าไม่ได้เห็นดูเลยป๊าลูกเลิฟอย่าทำป๊าป๊าอย่า
นี่มันลูกเนรคุณข้าพ่อนี่นะ หนึ่ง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 
ผมเองพี่สมพี่เองผมเองพี่เลิฟผมเองพี่
ยังไงไอ้เจสเอายังไงไอ้เจสดีๆนะเสียหลักนะเสียหลักนะ
ลูกเนรคุณฆ่าพ่อ ลูกเนรคุณฆ่าพ่อเกาะหมดไอ้เหี้ย
เอาจริง ธรรมดาด้วยเจสดีๆเจส
เอา
หลุดมาได้เอา
กระโดด
โอ้ยก็ดิก โอ้โหไม่น่าเลย เดี๋ยวให้หมอให้ถือ
โอเคพี่โอเคหมดแล้ว เอาครับช่วยพี่เลิฟหน่อยครับช่วยพี่เลิฟหน่อยครับหมอ
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยจุกอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยจุกอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่พี่ตี ผมรวย
พี่จุกตลอด
แหละพี่เลิฟ
ความเป็นระเบียบอ่ะ
เออ
ผมจะไม่ปล่อยพี่รอหมอแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละพี่ชายของผมจงตื่นขึ้นมา
สุดเลยว่ะไอ้โจจานเล่นสุดเลยว่ะ
เจอลูกไม่รักดีค่ะ เกาะหมดจะบอกขอเบรกลูกไม่ให้เบรกลูกไม่ให้แม่ทั้งเบรก
ขออนุญาตปิดบ้านยุทธยานะถ้าอย่างเงี้ย
ลูกแทงยังแทงเอาแทงเอาเลย
เอาเบรกเดี๋ยวหนูไม่ได้ถอน
แทงป๊าป๊าแทงเอาแทงเอาไม่แทงป๊าป๊าเป็นกบเลยอ่ะ
1002ครับ
ลูกไม่รัก
ต่อให้ชัวร์พี่ตีต่อให้
ลูกไม่รักป๊าป๊า ลูกไม่รักป๊าป๊าแล้ว
สองช็อตแล้วนะ
ลูกไม่รักป๊าป๊าแล้ว เสียใจ
เอายาปั๊ม
จริง ไอ้จุกเขาก็เหมือนพูดเหมือนมึงอะไรตอนมึงมีไม่ชมถูกปะล่ะตอนมึงชุบอ่ะ ตอนมึงชุบแม่งไม่มีใครชม
กูสาบานเลย
แม่งด่ากันแต่ตอนมึงขอถูกปะล่ะ
กูสาบานเลยกูชุบมาแล้วสองรอบ
พี่ตายฟรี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 
น้
องชายพี่ขอแค่เกาะ
พี่ชายผม
ปั๊
ปั๊ม5 อันแล้วก็ที่ชุบ2 อัน
ชุบจริงอ่ะเฮียเมื่อกี้เลยขึ้นไปเว้ยตายหนึ่งตายสอง
ไปแล้วจานก็ถือไม้อ่ะแล้วจานก็ถือไม้ซ้ำร้อยจุกตัวจาน
1299ก่อนเดียว
แล้วก็รอซ้ำร้อยอ่ะ
กูชบกูพิงมากูพิงไม่พูดนะเว้ยเขาพูดตอนกูขอ
ชุบตอนไหน
เมื่อวานก็ชุบเมื่อวานก็ชุบ
ชุบป่ะ
ก็เมื่อวานก็ชุบอ่ะ
teleport อ่ะ T ตัว T แล้วก็ P
B A C K
Go to home กลับบ้าน go to home ฮัลโหล
ครับครับ
อาตีสวัสดีครับ
ครับ
แกเก่งขึ้นไหมเตี่ย
ปั๊บกับไง
ป๊าป๊าไม่มีเกาะแล้วแหละแค่นั้นแหละที่ป๊าป๊าแพ้หนูน่ะ
ก็เกือบหมดหนูเหลือ3
ป๊าป๊าไม่เหลือสักตัวป๊าป๊าเลยบอกให้หนูเบรกแป๊บนึง เอาเกาะสำรองมาใช้ก่อนหนูไม่เบรกให้ป๊าป๊าเลยอ่ะ
ทำไงอ่ะกลับ
อันเนี้ยกลับบ้านนู่นอ่ะ
ไม่กดแล้วแต่มันก็ไม่ไปอ่ะ
ไว้เจอกันครับ
ปั๊บอะไรอ่ะ
ครับเรียนด้วย
ทีพีแบ็ค
แล้วนี่ผู้ชาย
แบ็คแพ
ดูหนวดดิ
ไม่ใช่ครับรจนาเอง
โอเค ไปที่กลับดิ
ไม่ไปอ่ะ
กลับไป
เจอกันครับ
กลับไป กลับไป
แต่ผิดคนเสีย
อ๋อโอเคโทษทีผิดคน จะไต่ลูก
พี่ตาแล้วผม
กลับไป
กลับแล้วกลับแล้ว
ไปกลับนี้ กลับไป เฮ้ย